สวัสดีครับ วันนี้ผมทีมงานร้านมังกรฟ้านะครับ ก็ได้มา ถ่ายทำของพี่มิ้งนะครับผม วันที่เราติดตั้งกันไปนั้น วันนั้นเป็นวันที่ สามสิบ มกราคมนะครับ เสร็จดึกนะครับ วันนั้น เราก็เลยมาเก็บภาพอีกของอีกวันนะครับ พอดีพายุเข้านะครับ เมฆเต็มเลยนะครับ แล้วก็เรามาดูกันทั้งวันเลยอยู่กันเช็คกันทั้งวันเลยนะครับ ฟ้ามันมืดนะครับ ก็เลยไม่ได้ดูระดับน้ำกัน แต่ช่วงที่ว่าแดดออกเมื่อวันก่อนนี้น้ำออกนะครับ พอดีพี่อีกคนนึงเข้ามาน้ำออก ก็เลยเราไม่ได้ดูระดับน้ำกัน มันมืดเลยนะครับเนี่ย เมฆมันมืดไปหมดเลย แต่เครื่องทำงานนะครับ เครื่องทำงานปกติ เดี๋ยวเรามาดูพื้นที่นะครับ พายุเข้าพอดีเลยนี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊มหอยโข่งนะครับ ตัวเล็ก ยี่สิบสี่โวลต์ ใช้แผงหนึ่งแผงนะครับ สี่ร้อยห้าสิบวัตต์หนึ่งแผง โดยดูดจากท่อนั้น เอามา ลงในสระนี้นะครับผม แต่วันนี้เราไม่มีน้ำให้ดูกันนะครับ แดดไม่มีกันเลย รวมถึงการวางระบบท่อนี่ก็เสร็จสิ้นไปหมดแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่สองของพี่มิ้งนะครับ ตัวแรกก็จะอยู่ด้านหน้านู้นนะครับ จะอยู่ด้านหน้าด้านในหลังกอไผ่นี่นะครับ เป็นสามแผง สี่ร้อยห้าสิบวัตต์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สองนะครับผม ตัวที่สอง ดูดหนึ่งนิ้วนะครับ ดูดหนึ่งนิ้ว เอามาลงตรงนี้แล้วก็ต่อตัวแยกให้นะครับ โดยพี่เขาสั่งไว้ว่าแยกออกไปทางซ้าย แล้วก็ลงไปในสระนี้นะครับผม แล้วก็ทำให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนด้านหน้าที่เห็นไกลๆนู่นก็ เป็นสินค้าจากทางร้านเรานะครับ ทางพี่เขาก็ใช้สินค้าทางร้านเราทั้งหมดเลยนะครับ ของพี่มิ้งและพี่บัมนะครับ ทั้งสองคนเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณมากนะครับผม วันนี้ก็แกก็ไม่ได้มาดูนะครับ อยู่กรุงเทพ น่าจะเดินทางมาอีกวันสองวันนะครับผม พื้นที่โดยรอบทั้งหมดก็จะเป็น ปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกต้นไม้โดยรอบนี้เลย แล้วก็มุมนี้ก็จะสร้างบ้านนะครับ อีกสักสองสามวันก็จะมาสร้างบ้านมุมนี้แล้วนะครับ วันข้างหน้าก็คงจะเป็นแผงโซล่าใช้กับระบบไฟในนี้นะครับ ก็คงจะใช้ บริการทางร้านเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่บัมแล้วก็พี่มิ้งมากนะครับ ที่หนุนสินค้าทางร้านเรา เป็นอย่างดีนะครับ ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ เรื่อง โซลาร์เซลล์นะครับ ระบบโซลาร์เซลล์ต่างๆนะครับ ก็ สอบถามโทรเข้ามาในร้านเราได้นะครับ หรือติดตามเราได้ใน Facebook นะครับ YouTube ก็ได้นะครับ แล้วก็ช่วยกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเรานะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ